ระลอกนี้รู้สึกว่าโควิดมาหลายๆคนก็ตั้งการ์ดตั้งรับเอาไว้ให้ดีด้วยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโรคนี้เนี่ยระลอกที่3นี้ก็ถือว่าติดง่ายแล้วก็มาเร็วมาแรงกระจายง่ายด้วยใช่ไหมคะคุณหมอคุณหมอมีคำแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านยังไงบ้างคะในเรื่องของการระมัดระวัง
สิ่งที่ทางการแพทย์เขาต้องการมากที่สุดก็คือไม่ให้มีรายใหม่ ที่ป่วยเกิดขึ้น
อืม
ทีนี้การที่ไม่มีรายใหม่ที่ป่วยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าทรัพยากรทางการแพทย์บุคลากรนี่ก็โดนกักตัวไปเยอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของนะคะการตรวจเทสต่างๆน้ำยาต่างๆสิ่งเหล่านี้มันมีจำกัดเหมือนกันดังนั้นถ้าเราไม่มีรายใหม่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
เราก็จะรับมือกับโควิดไหวนะคะ
ค่ะ
ทีนี้รายใหม่เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นได้อย่างไร จริงๆก็ไม่ใช่อยู่ที่รัฐบาลแล้วค่ะและไม่อยู่ที่การแพทย์ด้วยแต่ที่อยู่ที่ประชาชนทุกคน
ค่ะ อืม
เรียกว่าโควิดงวดนี้เราจะชนะหรือแพ้อยู่ที่คนไทยทุกคนนะคะน้องตั๋ง แล้วก็คนไทยทุกคนต้องระมัดระวังไม่ติดเชื้อรายใหม่
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ไม่ติดเชื้อรายใหม่ภายใน2สัปดาห์ กราฟจะลงแล้วค่ะน้องตั๋งนะคะ
อืม
กราฟจะลงแล้วเราก็จะ กลับไปเป็นประเทศต้นๆที่สามารถป้องกันและรักษาโควิดได้ดีนะคะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่ากราฟขึ้นเข้าใจว่ามีการระบาดยังเป็นเรื่องที่ระบาดในช่วงสงกรานต์
อืม
นะคะแล้วก็เป็นเคสเก่าอยู่แล้วก็การเสียชีวิตที่สูงเนี่ยนะคะเนื่องจากว่ามีเคสเก่าที่ยังอยู่ยังเจ็บป่วยอยู่เป็นร้อยกว่ารายทีเดียวใน
ค่ะ
ICU ดังนั้นการเสียชีวิตยังขึ้นเลข2ตัวเดิมเรานี่เสียชีวิตกันเลขตัวเดียวนะคะยังขึ้นเลข2ตัวอยู่แต่ไงก็ตามชวลีก็มองโลกในแง่บวกว่านะคะมันก็จะต้องลงเพราะว่าถ้าประชาชนร่วมมือกันขนาดนี้นะคะแล้วก็เป็นตัวประชาชนเป็นตัวชี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่างานนี้เราจะชนะหรือเราแพ้นะคะ ชวลีประทับใจนิดนึงน้องตั๋งก็คือเรื่องของโจไบเดน
ค่ะ
เขาพูดที่สหรัฐอเมริกานะคะโหแต่ประธานาธิบดีแต่ละท่านนี่จะเป็นนักพูดนะคะไม่รู้ว่าการร่างให้หรือเปล่านะคะ
<chuckles> ค่ะ
บอกว่าขอให้คนอเมริกันทุกคนแสดงความรักชาติโดยการฉีดวัคซีน
อืม อ๋อ
โหฟังแล้วแบบโหคนอเมริกันคนไหนไม่ฉีดก็รู้สึกว่ามันจะยังไงยังไงอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็เป็นการปลุกเร้าซึ่งตอนนี้เขาฉีดวัคซีนไปได้เยอะทีเดียวนะคะแล้วก็ลดการ ผู้ป่วยรายใหม่ลงได้เยอะดังนั้นประเทศไทยเราก็เหมือนกันนะคะก็หวังว่านะคะเราจะชนะศึกครั้งนี้นะคะ
ค่ะ อืม
โดยที่ประชาชนทุกคนเป็นผู้ กำชัยชนะเป็นตัวชี้นะคะจะชนะจะแพ้นะคะ
ค่ะ